นี่ เป็นแม็กรุ่นไหนดูออกไหม และนี่ก็จะเป็นโฉมหน้านะครับของเจ้าของลายล้อแม็กซ์ที่เราไปกระชากสิ่งปกคลุมเขาออกเมื่อกี้ เอาเรียกสิ่งปิดบังดีกว่า วันนี้เสียงก็อาจจะดังนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่ารถใหญ่เข้าเช็คเยอะแล้วก็โชว์รูมมีการปรับปรุงด้วยนั่นเองจะได้เสียงโครมข้ามโครมคร่ามจะไม่เงียบเหมือนที่เคยนะเพราะว่าเราถ่ายตอนกลางวันคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง FC ทางลูกค้าเนี่ยเรียกร้องมาเยอะมากๆเลยนั่นก็คือเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z นะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 932,000 บาทนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว New D-Max ปี 2024 นั่นเองซึ่งเปิดตัวไปนะที่เราเห็นเปิดตัวเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวเกรด M นะครับหลายๆท่านก็ยังไม่เคยเห็นเจ้าตัวเกรด Z อาจจะเห็นของพี่ต่ายนะครับเป็นช่องแรกเลยก็ว่าได้นะก็สงสัยแหละว่าเจ้าตัวลายล้อแม็กซ์ของเขาเนี่ย เป็นแบบไหนก็เดาไว้ไม่ผิดเลยถ้า ZPM ปัดเงาแกก็ต้องสีบรอนซ์เงินถูกต้องไหม ที่ชอบกันสุดๆนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวไฟหน้าของเขานี่แหละที่เขาถูกไฟเลี้ยวนะครับเขาถูกย้ายจากด้านล่างมาไว้รวมโคมเดียวกันกับเจ้าตัวไฟส่องสว่างด้านหน้านั่นเองด้วยนะครับไฟ daylight ในปัจจุบันนะครับจะเป็นทั้งไฟหรี่นะครับไฟส่องสว่างตอนกลางวันแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวอีกด้วยนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับใช้หลอด LED เพียงแค่หลอดเดียว เบ้าไฟตัดหมอกนะครับก็ออกแบบใหม่นะครับมีช่องระบายอากาศให้อากาศวิ่งผ่านไประบายความร้อนของเจ้าตัวจานเบรกทางด้านหลังได้อีกด้วยแล้วก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับตะแกรงรังผึ้งนะครับที่มีช่องระบายอากาศมากกว่าเดิมนะครับมันจึงทำให้ลมเนี่ยเข้าไปโกรกนะครับระบายความร้อนจากหม้อน้ำนะครับหรืออินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยให้ออกไปไกลๆนะครับรถมันก็จะได้เย็นๆวิ่งได้สบายถูกต้องไหมแถมหน้าตาของมันเนี่ยยังดูหรูหราล้ำสมัยนี่กระจังหน้านะครับก็จะแยกเป็นชิ้นของฝากระโปรงนะครับ1ชิ้นแล้วก็กระจังหน้า2ชิ้นนี่กระจังหน้าอีก1ชิ้นนะครับแล้วก็โลโก้ของ Isuzu ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับเขี้ยวของเขาก็ จะ ถูกฝนออกไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังมีร่องรอยอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ยังดูเก๋แล้วก็ล้ำสมัยไปอีกแบบฝากระโปรงชุดใหม่นะครับตัวนี้ก็จะมีเจ้าตัวสโคปตรงกลางช่วย ส่งผลในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับให้ลมเนี่ยวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับส่งผ่านไปกระจกด้านหลังออกหลังคาไปนู่นนะครับไม่ต้องมาปะทะตัวรถโดยตรงนั่นเองความปลอดภัยที่ให้มาในตัวเกรด Z นะครับก็เป็นระบบออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันนะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวก็มีนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาได้ชุดไฟหน้านะครับแล้วก็กระจังไฟตัดหมอกกระจังไฟหน้าใหม่รวมทั้งไฟ daylight ใหม่นะครับเขายังได้เจ้าตัวลายล้อแม็กซ์ใหม่อีกด้วยเป็นแม็กซ์ขนาดใหญ่นะครับขนาด18นิ้วนั่นเองมันก็ยังมีลักษณะของ ตัว Y อยู่นะครับมัน Y หรือเปล่ามันก็ไม่ Y ตัว V แล้วเฮ้ยงานนี้ <laughs> ก็จะเป็นแม็กลักษณะมันจะเป็นเหมือนตัว V นะครับแล้วก็มีช่องระบายลมด้านข้างนั่นเองทำให้แม็กตัวนี้มีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ระบายความร้อนให้กับเจ้าตัวดิสเบรกได้ดีขึ้นนั่นเองจานเบรกขนาดใหญ่นะครับแล้วก็คาลิปเปอร์ขนาดใหญ่ช่วยให้เบรกได้อย่างมั่นใจตัวนี้มาพร้อมคอยสปริงนะครับแล้วก็มีเหล็กกันโคลงให้ช่วยให้เจ้าตัวนี้มีความนุ่มนะครับถึงล้อด้านใดด้านหนึ่งนะครับจะตกหลุมอีกด้านหนึ่งก็ยังอยู่ในแนวระดับอยู่นั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าตกหลุมข้างนึงแล้วเอียงทั้งคันอะไรเงี้ยไม่ใช่อีซูซุของเราแน่นอนบันไดข้างนะครับก็ติดตั้งมาให้จากโรงงานรุ่นนี้นะครับไฟเลี้ยวของเขาจะถูกติดอยู่ด้านข้างด้วยเป็นหลอด LED เช่นเดียวกันเสาอากาศนะครับหลายๆท่านเรียกหา shark fin นะครับนี่ก็เอาหางปลากระเบนไปก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ลดในส่วนของการต้านลมด้วยมันมีข้อดีนะแล้วก็รับสัญญาณได้ชัดด้วยเพราะว่ามันมีความยาวมากกว่านั่นเองมือจับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมให้ความหรูหรามากๆเลยแล้วก็กระบะของเขานะครับเป็นกระบะขึ้นรูปชิ้นเดียวสีที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นสีดำนั่นเองไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้แล้วก็ตัวล้อแม็กด้านหลังนะครับมันก็จะเป็นขนาดเดียวกันนั่นแหละ โอ้ลมพัดมาค่อยเย็นหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงล่างของเจ้าตัวยกสูงนะครับพี่ต่ายก็แจ้งไปหลายรอบแล้วนะว่า ยกสูงเนี่ยเขาจะวางตำแหน่งของแหนบนะครับไว้บนเพลานั่นเองแล้วก็มีโช้คอัพแกนให้ด้วยแหนบใช้3แผ่นด้านบนยาวที่สุดนะการที่มันยาวเนี่ยมันจะทำให้เวลาวิ่งรถเปล่านะครับมันมีความนุ่มนวลนั่นเองแล้วก็โอ้นี่นะครับมาแล้วนะครับไฟท้ายแบบเกล็ดตะขาบนะครับหรือว่าพี่ออยบอกว่าตัวยา3ชั้นก็จะเป็นรุ่นนี้แหละนะครับก็จะเป็น LED ทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรกนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยนั่นเองนี่ก็จะเป็นแบบนี้ 3 ชั้นนะครับกันชนท้ายนะครับยังคงเอกลักษณ์ความหรูหรานะครับมาจากรุ่นปี 2022 23 20 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คำว่า DDI มันหายไปนะไม่ใช่เขาลืมติดนะมันหายไปนะครับชุดเปิดชุดฝาท้ายนะครับก็เป็นชุดฝาท้ายใหม่ตัวนี้จะเป็นเกรด Z นั่นเองอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในกันสำหรับหลายๆท่านที่รอคอยนี่ตอนนี้พี่ต่ายก็เปิดประตูนะครับถือโอกาสระบายความร้อนก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าน้องเขาเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มานะลงเมื่อกี้แล้วก็มาตามถ่ายให้เลยนะครับเมื่อกี้ก็ตอนแรกคุยกับทางสาขานางรองไปแล้วว่าจะขอถ่ายหน่อยพองเขาลงก่อนของเรามาพอดีนะครับการออกแบบการดีไซน์นะครับเป็นแบบมิอุระดีไซน์นั่นเองออกแบบลายคล้ายๆกับเจ้าตัวดิจิตอลนะครับมันมีความล้ำสมัย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับที่วางขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีทั้ง 4 ด้านทั้ง 4 ประตูเลยแล้วก็ลำโพงนะครับตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่นะครับ4ตัวแล้วก็ลำโพงมีรวมทั้งหมดอยู่8ตัวด้วยการรวมลำโพง surround sound อันนี้ก็จะเป็นภายในของเขาแล้วก็จุดขายหลักๆนะครับ iPhone 15 เปิดตัวมานะครับ เขาเรียกว่าที่ชาร์จ USB-C ใช่ไหมหรือว่า Type C นั่นแหละเราก็มีให้เหมือนกัน C หน้า C หลังเลยบอกให้นะครับเดี๋ยวพาไปดูแล้วก็ภายในนะครับออกแบบให้มีความกว้างประดุจรถเก๋งนั่งได้สบายหมอนรองศีรษะก็มีให้ทั้ง 3 ตำแหน่งเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยก็มีให้ทั้ง 3 จุดที่พักแขนเราสามารถเอาขวดน้ำเสียบเสียบเสียบหรือว่าแก้วน้ำวางวางวางได้เลยนะครับไม่มีใครนั่งก็เอาไว้อย่างนี้นะแล้วก็ถ้ามีคนนั่งเราก็เอาไว้อย่างนี้พูดผิดขอโทษทีแล้วก็เข็มขัดนิรภัย 3 จุดนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เบาะมาในโทนสีดำนะครับแล้วก็มีช่องรูระบายอากาศเล็กๆด้วยนั่นเอง มือจับยังคงมีมาให้ตรงนู้นนะครับทำงานคู่กับเจ้าตัวบันไดข้างนั่นเอง สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำ piano black นะครับแล้วก็ด้านหน้ามีอะไรที่ปรับระดับไฟยังเหมือนเดิมช่องเปิดฝาถังน้ำมันก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสีดำ piano black นี่มิอุระดีไซน์โอ้สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ที่นั่งของฝั่งผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารนะครับยังคงเอกลักษณ์รูปทรงของความเป็นสปอร์ตของเบาะเขาเนี่ย จากปี 2023 สู่ 2024 อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวแต่เพิ่มเติมมาก็คือเขาจะมีการดีไซน์นะครับให้มีรูเล็กๆเพื่อที่จะระบายอากาศเวลาเรานั่งนะครับหลังก็จะไม่ได้ออกเหงื่อนะครับก้นก็ไม่ออกเหงื่อไม่ใช่โอ้ยนั่งรถทีหนึ่งตูดเป็นผุดเป็นผื่นหมดเลยนะครับแถมยังปรับระดับสูงต่ำได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้โอ้สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็แป้นเบรกแป้นคลัตช์แป้นคันเร่งนะครับมีให้ครบทั้ง3แป้นเลยนะถ้าหายไปแป้นหนึ่งแสดงว่าต้องเป็นออโต้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดู กุญแจนะครับในเกรด Z นะครับทุกคนเป็นกุญแจรีโมทพร้อม Immobilizer นะครับป้องกันการสตาร์ทด้วยกุญแจปลอมนะแล้วก็พับกระจกนะครับจะพับด้วยไฟฟ้าลูกค้าถามมานะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปนั่งนิดหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังนะครับให้มีรูปทรงสปอร์ตนะครับเขาก็จะมีลวดลายประดับเล็กๆตรงกลางตรงนี้นะครับตรงที่เรากดแตรเนี่ย cruise control มีมาให้นะครับไม่ใช่แบบแปรผันนะแล้วก็ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีให้หน้าจอนะครับเป็น Smart MID ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่ามากถึง7 นิ้วนะครับก็ตัว M ทำได้เช่นไรนะครับเจ้าตัวเกรด Z ก็ทำได้เช่นนั้นโอ้ ล้ำสมัยจริงเหมือนนั่งบนยานอวกาศปฏิโทอีซูซุดีแม็กนี่มันสนมจริงๆเลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้ามีการบุนุ่มมาให้นะครับตัวจอกลางหลายๆท่านให้รอรีวิวเห็นไหมตัวจอกลางนะครับตัวนี้8 นิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับแล้วก็สามารถปรับระบบในเรื่องของความปลอดภัยเนาะก็ ADAS นะครับสามารถปรับตั้งได้จากจอกลางเลย แอร์นะครับมาพร้อมกับฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้กระปุกเกียร์พูดตรงๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับส่วนนี้ก็เป็นกุญแจมาเยอะมากๆมาหลายคันมากนะ ตรงไหนอีกที่พี่ต่ายข้ามไปนี่ ที่ เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เดี๋ยวไม่กล้างัด เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าไอ้ตัว Type C ของตัวเนี้ยมันมีให้เฉพาะด้านหลังหรือว่า ด้านหน้ามันมีด้วยขอดูก่อนนะเพราะตัวนี้มันปิดไว้เราไม่กล้างัดเพราะปกติถ้ามันมีมันก็จะนั่นเลยใช่ไหม เดี๋ยวค้างไว้ แต่เกรด M มีทั้งหน้าทั้งหลังนะ อันนี้ถือว่าติดค้างกันไว้ เพราะว่าก็ถือว่าเห็นไปพร้อมๆกัน <laughs> ทีนี้ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเรามาดูกันบ้างว่าเครื่องยนต์ที่มันทรงพลังเนี่ยเราไม่ได้เปิดให้ดูนานแล้วนะ ไม่เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น 1.9 ในเจเนเรชันที่ 2 แล้วรุ่นนี้ก็ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรนะครับก็ประหยัดน้ำมันประหยัดภาษีด้วยภาษีแค่ 2,495 บาทแค่นั้นเองอ่ะโอเคก็คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่ต่าย ลาไปก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นอะรถก็จะมีมาอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต่ายมาถ่ายแต่เช้าตอนนี้คืออากาศมันร้อนมากเนาะ เดี๋ยวอาจจะเสียชีวิตก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ดูคลิปรถเดี๋ยวไปก่อน <laughs> โอเคสวัสดีครับ